ค่ะ หลังจากสมัครเรียนนะคะ 3 สิ่งแรกที่นักศึกษาต้องทำนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ผู้ช่วยจะส่งลิงก์บรรยายเสริมนะคะ ประจำชุดวิชาแรกให้นักศึกษาทางไลน์นะคะ นักศึกษาสามารถเริ่มเรียนรู้โดยวิธีการเปิดฟังลิงก์บรรยายเสริมได้เลยนะคะ โดยชุดวิชานะคะ แต่ละชุดวิชาจะมี 5 ลิงก์หรือ 5 ตอน เป็นเวลาตอนละ 2 ชั่วโมงนะคะ รวม 5 ลิงก์นะคะ ก็จะเป็น 10 ชั่วโมงต่อชุดวิชาค่ะ นักศึกษาสามารถเริ่มทำได้ทันทีค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ วันนี้ทางสถาบันได้ดำเนินการสมัครเรียนและลงทะเบียนเรียนให้นักศึกษาเรียบร้อยแล้วนะคะ และอีกไม่นานนักศึกษาจะได้รับสรุปติวและใบเสร็จตัวจริงจากทางมหาวิทยาลัยภายในระยะเวลาประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ และเมื่อนักศึกษาได้รับสรุปติวแล้วนะคะ ให้อ่านเพื่อทำความเข้าใจและจดจำให้ได้ หลังจากที่ได้รับฟังการบรรยายเสริมประจำชุดวิชาไปแล้วนะคะ ข้อที่ 3 นะคะ ยามใดที่นักศึกษาสงสัยให้หยิบโทรศัพท์โทรหาผู้ช่วยได้ทันทีทันใดค่ะ และจากนี้ต่อไปนะคะ เราคงจะได้สนทนาพูดคุยซักถามนะคะ ปรึกษาตอบข้อสงสัย การบริการในขั้นตอนต่อๆไปจะเกิดขึ้นนะคะ พร้อมไปกับการดูแลทางไลน์ทางโทรศัพท์หรือวิดีโอคอลนะคะ